สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎคะ ขอพลังงานชาวราศีกรกฎ สองสาม วันนี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีกรกฎ The Moon นี่คือคุณนะคะ Intuition สัญชาตญาณของ The Moon The Star ชาวราศีกรกฎไพ่ Major Arcana ออกมาสองใบเลยนะคะ ขอเตือนคุณว่า ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณให้ดีนะคะ อะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นเรื่องราวของอารมณ์ ความอึดอัดไม่สบายใจ นะคะ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ความลึกซึ้งอะไรบางอย่างภายในใจของคุณ The Star มีความหวังนะคะ คือชาวราศีกรกฎคุณรู้ว่าคุณไม่ควรฟังใคร นอกจากคุณจะฟังเสียงหัวใจของคุณ ฟังเสียงสัญชาตญาณในตัวตนของคุณ คือตัดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รบกวนคุณออกไป ปล่อยวาง ปล่อยวางอารมณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างลบๆออกไปค่ะ เพราะว่าการปล่อยวางทำให้คุณเป็นตัวของตัวคุณเอง คุณจะไม่ยึดติดกับสิ่งนั้น คุณจะปล่อยทุกอย่าง คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความหวังในชีวิตที่ที่ดีกว่ารอคุณอยู่แน่นอน ไม่ว่าคุณตอนนี้คุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตาม ห้าถ้วย สิ่งหนึ่งที่คุณจะสุขสบายใจ สุขสบายกายได้คือการวางสิ่งนั้นลง เพราะว่าการที่คุณวางสิ่งลบๆ วาง การปล่อยวางทำให้คุณเป็นตัวของตัวเองแล้ว ทำให้คุณมีความสุขแล้ว ทำให้คุณเชื่อมั่นว่าชีวิตยังมีชีวิตยังคงเดินต่อไปนะคะ มันยังมีความหวัง มันยังมีโอกาสใหม่ๆรอคุณอยู่ มันยังมีสิ่งที่ดีรอคุณอยู่ บางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่าต้องผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะ ผ่านจุดนี้ไปก่อนนะ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ออกไปหากิจกรรมใหม่ๆทำ สร้างตัวเองในทิศทางใหม่ๆ ไม่พาตัวเองติดอะไรเดิมๆ หรือว่า รีลีสอะไรเก่าๆไปได้แล้ว เป็นตัวของตัวเอง ไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณกำลังเกิดในเรื่องของอะไรอยู่ก็ตามตอนนี้เวลานี้ เพราะ The Star คุณคู่ควรที่จะได้ได้รับสิ่งที่ดีกว่า คุณคู่ควรที่จะได้พบเจอสิ่งที่ที่ดีกว่าเสมอ แสงสว่างในชีวิต ความรุ่งเรืองรอคุณอยู่อะค่ะ งานเงินความรัก เส้นทางใหม่ๆ ความท้าทายใหม่ๆ มันอาจจะท้อได้ มันอาจจะเหนื่อยได้เป็นเรื่องธรรมดา แต่คุณยังเดินหน้าต่อไป ปล่อยวางนะ แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น และจะทำให้คุณดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา เวลาที่คุณเป็นตัวของตัวเอง เวลาที่คุณไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวคุณเอง แน่นอนคุณไม่เชื่อ คุณไม่เชื่อใจ คุณไม่ไว้ใจใครง่ายๆ แน่นอน คุณเข้มแข็ง คุณเด็ดเดี่ยวมาก ชาวราศีกรกฎ เชื่อในสัญชาตญาณความดีและสิ่งที่ใช่ ในตัวเอง คุณน่ารักมาก หกดาบ คุณมาไกลแล้ว ชาวราศีกรกฎ คุณเห็น บางอย่าง ที่คนรอบตัวคุณไม่เห็น เพราะว่าคุณมีความฝัน คุณมีความเชื่อ คุณมีแรงศรัทธา คุณมีพลังในตัวเอง คุณเห็น คุณรู้สึก แต่คุณกำลังไปต่อ แล้วคุณต้องไปต่อให้ได้ คุณมาไกล ใกล้ที่จะถึงเป้าหมายฝั่งฝันของคุณแล้ว คุณผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย และเชื่อไหมว่าในอนาคตของเรามีอะไรที่คุณจะต้องได้เจออีกมากมายเลยทีเดียว ค่อยๆเรียบเรียงลำดับความสำคัญในชีวิต เดท ค่อยๆตัดสินใจชาวราศีกรกฎ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่คุณก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างมี มีมาและไป จบและจาก ไม่มีอะไรจียังร่างยั่งยืนนะคะ จงเป็นตัวของตัวเอง เพราะนี่คือ Death and Rebirth การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ การเติบโต การมองเห็นแสงสว่างในตัวเอง การได้ฟื้นฟูอะไรบางอย่างในตัวเอง King of Wands เพราะคุณ เพราะคุณคือ ราชาไม้เท้า คุณคือราชินีไม้เท้า ผู้ซึ่งมีไฟ มีพลัง มี passion มีความรู้ มีความสามารถ มี power ในตัวตนของตัวคุณเอง คุณเป็นทรัพย์สินในตัวตนของตัวคุณเอง คุณสามารถที่จะอยากรู้วันเนี้ย อยากรู้ว่าอันนี้ทำยังไง อยากรู้ว่าอันเนี้ยเรียนรู้ยังไง คุณสามารถที่จะคลิกเข้าไปใน หาข้อมูลได้เลยง่ายๆในมือถือของคุณ นั่นคือข้อมูลบางอย่างที่คุณกำลังค้นหาตามหาความฝัน หน้าที่การงานความสำเร็จมุมมองใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ทำง่ายมากๆ คุณให้จงให้เกียรติตัวเอง ชาวราศีกรกฎ เคารพตัวเอง เคารพคุณค่าในตัวตนของคุณ คุณค่าเวลาสำคัญมากๆ คุณไม่ต้องให้ค่าให้เวลากับคนที่เข้ามาทำให้คุณเสียใจ หรือว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่ก็ตาม ให้ค่าให้เวลากับตัวตนของคุณ เพราะคุณ คุณคู่ควรที่จะได้ เจอเส้นทางชีวิตความสำเร็จที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้น เก้าเหรียญ นี่ไงคะสิ่งที่คุณจะได้รับ คุณเป็นพลังงานของ Earth Sign คุณเป็นพลังแห่งความเก่งความฉลาดความสามารถ ความสำเร็จคุณคู่ควรที่จะได้รับความสุข ความรักความอุดมสมบูรณ์ที่ดีมากๆ คุณกำลังต่อเติม ตัวเองไปสู่ความรุ่งเรืองของชีวิตความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต คุณกำลังถามหาความสุข คุณกำลังมีความสุขมากๆเลย คุณกำลังได้ได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่คุณฝันหนึ่งดาบ คุณกำลังได้รับชัยชนะ คุณกำลังประสบความสำเร็จในชีวิต คุณกำลังได้รับ คำตอบสิ่งที่คุณถามหา บางอย่างกำลังจะเข้ามาทำให้คุณตัดสินใจ บางอย่างจะเข้ามาท้าทายอารมณ์ของคุณ ความรู้สึกของคุณ ความคิดของคุณ ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ความสดใสของตัวตนของคุณ ความสดใส ความน่ารัก ความที่คุณเป็นตัวของตัวเอง จะนำพาให้คุณได้แบบมั่นใจอะ ความมั่นใจอะทำให้คุณรู้สึกว่าฉันมั่นใจในโปรเจกต์นี้ ฉันมั่นใจในไอเดียนี้ คุณจะสามารถทำมันได้ดี คุณจะมา คุณจะสามารถมีความสุขในสิ่งสิ่งนั้น คุณจะสามารถต่อยอดในสิ่งที่คุณมีตอนนี้ไปสู่ความสำเร็จในทิศทางอื่นๆของชีวิต คุณต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่คาดคิดคาดฝันในอนาคต เมื่อคุณเติบโตขึ้น หรือตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงวัยที่สร้างเนื้อสร้างตัวเต็มที่เลยในชีวิต หรือคุณกำลังจะฟื้นฟูอะไรบางอย่างในชีวิตของตัวเอง ฟื้นฟูในเรื่องของการเงิน ฟื้นฟูในเรื่องของความสำเร็จ สิ่งนั้นกำลังมาหาคุณ เห็นไหมคะ The Magician แล้วก็ Ten of Pentacles คุณกำลังใช้ความสามารถใช้ power ที่คุณมี ใช้พลังที่คุณมี ใช้ไอเดียที่คุณมี ความสามารถพิเศษที่คุณมี พรสวรรค์ที่คุณมี เนรมิตชีวิตของคุณ ให้เกิดความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ได้มากๆ นี่คือเงินที่จะเข้ามาหาคุณ ชีวิตความอุดมสมบูรณ์ความสุข สุขภาพ สุขภาพการงาน สุขภาพการเงินที่ดี สุขภาพร่างกายที่ดี สุขภาพในด้านความรักที่ดี ไม่มี toxic อะไรเกิดขึ้น เพราะคุณเชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับความสุข และก็ความรักที่ดี คุณไม่ต้องการใครที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกเสียใจหรือว่าเจ็บปวด คุณตัดสินใจนะ คุณเป็นผู้ตัดสินใจ หนึ่งดาบ ความอดทนของเราอาจจะทำให้เราวิตกกังวลบางอย่าง สามดาบ ความอดทน ความเบื่อ ความเซ็ง การที่เราแบบโสด การที่เราแบบคาดหวังอะไรบางอย่างยังไม่ได้ดั่งใจ ทำอะไรอยู่ที่เดิมๆ คิดอะไรวนๆเดิม วนๆเดิมๆนะคะ อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าวิตกกังวล คิดมากกังวล มีอุปสรรค อุปสรรคสำคัญที่สุดคือตัวเราที่ไม่กล้าที่กลัว เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่คุณจะต้องออกไปสู่สิ่งใหม่แล้ว The World กิจกรรมใหม่ๆ หาความสุขใหม่ๆให้กับตัวเอง ท้าทายใหม่ ท้าทายอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง เริ่มต้นที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ ศึกษาหาความรู้ในสิ่งใหม่ๆ ถ้าคุณกำลังเสาะแสวงหาในเรื่องราวของการทำธุรกิจ การทำงาน การทำเงินอะไร หรือว่ากำลังเสาะแสวงหาอะไรความรู้อะไรในโลกออนไลน์หรืออะไรบางอย่างอยู่ หรือผู้คนอะไรบางอย่างอยู่ ใจเย็น ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษานะคะ ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณที่คุณเอะใจ ฟังเสียงประสบการณ์อะไรบางอย่างที่คุณเคยเจอมาก่อนหน้านี้ อย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่าย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่แน่ใจหรือว่ารู้จักคนนั้นดีมากพอนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยทีเดียว เพราะว่านี่คือ นี่คือความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะเก้าเหรียญคุณพร้อม ไม่มีอะไรที่คุณไม่พร้อมในตอนนี้เวลานี้ เพราะว่าเมื่อคุณกำลังรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ เหมือนมีอะไรบางสิ่งอย่างที่มันดู ดูอึมครึมกับตัวเอง มันถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบ ไม่จมอยู่ตรงนั้นนานๆนะคะ ต้องเคลื่อนไหวตัวเองบ่อยๆ ขยับตัวเองบ่อยๆ ทำอะไรใหม่ๆ ออกกำลังกาย สร้าง สร้างอะไร ปั่นน้ำผลไม้กินนะ ปั่นเฮลตี้กินอะไรแบบนี้นะคะ ดื่มอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้น คุณทำได้ ทำให้ตัวเองสดชื่น ทำให้ตัวเองสดใส มันจะเกิด การเริ่มต้นในการตัดสินใจของคุณเกิดขึ้น คุณอาจจะได้รับการติดต่อได้รับข่าวดีจากใครบางคน ที่เป็นพลังงานธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุน้ำ และก็ธาตุลม หรือคุณกำลังที่จะได้ ได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆที่ที่ท้าทายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินความสำเร็จ success บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เงินก้อนใหญ่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ การเงินที่จะเข้ามาความสำเร็จที่จะเข้ามา แต่อย่าลืมว่าต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตใจ นะคะ ไม่ออกกำลังกาย ไม่ออกไปวิ่งออกไปเดินเลยแบบนี้ก็สุ่มเสี่ยงในเรื่องของโรคหัวใจ เส้นเลือดอุดตันตีบอะไรแบบนี้นะคะทุกคน เชื่อคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง ความอดทนของคุณในสิ่งที่คุณรอสิ่งที่คุณตามหาจะทำให้คุณมีอิสมีอิสรภาพในตัวเองค่ะ แล้วก็แปดเหรียญ เกิดขึ้นคุณเท่านั้นแหละที่เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตไปสู่ความรุ่งเรืองของชีวิตนั่นเอง งดงามมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูคำตอบ Justice เกิดขึ้นความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏนะ สิ่งที่ทำไว้กำลังจะเกิดผลลัพธ์ค่ะ ขอคำตอบของชาวราศีกรกฎ Communicate clearly การสื่อสารจะเคลียร์นะ ถ้าอะไรบางอย่างก่อนหน้านี้รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ Meditation brings answer อย่างที่บอก สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้ใจเย็นๆ ชาวราศีกรกฎนี่คือความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมคะ ความอุดมสมบูรณ์ความ abundance เงินทองจะไหลมาเทมา ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมองหาช่องทางใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น งดงามมากๆ สิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ